รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่ 2 นายศักดิ์แสงทองเวชไธสง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบ่อพรพิทยาประชานุสรณ์ วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ อัตราเงินเดือนขั้น 58,390 บาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาตามมาตรฐานสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบ่อพรพิทยาประชานุสรณ์ได้กำหนดวิสัยทัศน์และทิศทางการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา คือ โรงเรียนบ้านหนองบ่อพรพิทยาประชานุสรณ์เน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ควบคู่เทคโนโลยี มีคุณธรรม ชุมชนประสานความร่วมมือ ยึดถือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ เศรษฐกิจพอเพียง การออมทรัพย์ โดยมีกลยุทธ์ในการพัฒนาดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 พัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพและลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนบ้านหนองบ่อพรพิทยาประชานุสรณ์ร่วมกันประชุมเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานและวางแผนการพัฒนาคุณภาพ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน และได้จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้ครูผู้สอนได้วิเคราะห์และวางแผนพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้วยการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning ส่งเสริมการใช้และผลิตสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา จัดกิจกรรมสังเกตการสอนในชั้นเรียน กิจกรรม PLC เพื่อครูได้สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ และหาแนวทางในการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนร่วมกัน จัดให้มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย มีระบบนิเวศกำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานที่ชัดเจน สม่ำเสมอ อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลายตามความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการและศักยภาพของนักเรียน ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เพื่อส่งเสริมวินัย ประชาธิปไตย จิตอาสา และต้านภัยยาเสพติด โครงการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ด้านสุขภาวะที่ดี และการมีสุนทรียภาพ เช่น กิจกรรมกีฬานักเรียน โครงการฐานการเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยรณรงค์การเลือกตั้ง กิจกรรมวันประถมนิเทศ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันวิสาขบูชา กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมวันเข้าพรรษา และแห่เทียนพรรษา ให้ผู้เรียนเรียนรู้ วิถีชีวิต วิถีชุมชน กิจกรรมสนับสนุนความรู้ดังกล่าว ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ปลอดสารเสพติดและอบายมุข มีสุนทรียภาพ มีสุขภาพร่างกายและจิตสังคม ยอมรับและอยู่ร่วมกันบนความแตกต่าง และความหลากหลายอย่างมีความสุข รักและภูมิใจในสถานศึกษา ท้องถิ่น และประเทศชาติ กลยุทธ์ที่ 2 การพัฒนาครูและบุคลากรสู่มาตรฐานวิชาชีพ อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองบ่อ พรพิทยาประชานุสรณ์ได้จัดทำสื่อการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งภายในและนอกโรงเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ผลสะท้อนกลับ การนิเทศชั้นเรียน ติดตามการประเมินผลการพัฒนา และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน การปฏิบัติงานในหน้าที่ เพื่อส่งเสริมให้ครูได้ประพฤติปฏิบัติตามมาตรฐานวิชาชีพ ผลการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาวิชาชีพ มีผลงานที่เชิงประจักษ์ เป็นที่ยอมรับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กลยุทธ์ที่ 3 พัฒนาระบบบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีคุณภาพ การบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการจัดการศึกษานั้น ต้องประกอบด้วยตัวป้อนที่สำคัญ ได้แก่ การนำองค์กรที่มีภาวะผู้นำของผู้บริหารสถานศึกษา การวิเคราะห์สภาพบริบทขององค์กร เพื่อร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนกลยุทธ์ และนำสู่การปฏิบัติด้วยแผนงานโครงการ รวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ในองค์กร ผลจากการบริหารการจัดการสถานศึกษาด้วยวงจรคุณภาพอย่างมีระบบ จากการมีส่วนร่วมวางแผนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน การดำเนินงานตามแบบแผนอย่างมีประสิทธิภาพ ตามกรอบภาระงาน 4 ฝ่าย ได้แก่ การบริหารงานฝ่ายวิชาการ การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไป กำกับติดตามตรวจสอบ มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน การปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สถานศึกษา ครู และนักเรียน มีผลงานเชิงประจักษ์ และได้รับการยกย่อง และเป็นแบบอย่างได้ดังนี้ 1. มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2562 มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ 2. มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2562 มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 50 ขึ้นไป 3. มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2562 มีค่าพัฒนาการเพิ่มขึ้นร้อยละ 5 4. มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ประจำปีการศึกษา 2562 ได้ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 5. มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ประจำปีการศึกษา 2562 ได้ค่าเฉลี่ยอันดับ 3 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รางวัลจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับประถมศึกษา ครั้งที่ 69 กลุ่มโรงเรียนหนองหาน 1 ปีการศึกษา 2562 1. ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 2. ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 3. ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 4. ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดเพลงคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 5. ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 การบริหารจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ความปลอดภัยและการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างรัดกุม โรงเรียนบ้านหนองบ่อ พรพิทยาประชานุสรณ์ มีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ดังนี้ 1. มีการตรวจสอบคัดกรองก่อนเข้าโรงเรียนหรือสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบ่อพร้อมพิทยาประชานุสรณ์มีจุดตรวจสอบก่อนเข้าห้องเรียน มีการจัดระเบียบในการเข้าแถวออกห่างกันอย่างน้อย 1-2 เมตร 2. การจัดการในโรงอาหาร มีมาตรการในการจัดการที่ดี ก่อนรับประทานอาหาร นักเรียนทุกคนจะต้องล้างมือด้วยสบู่เหลว และนั่งห่างกัน 1-2 เมตร 3. จัดระเบียบในห้องเรียน นักเรียนทุกคนจะต้องสวมหน้ากากอนามัย รวมทั้งจัดระยะห่างของโต๊ะเรียนอย่างน้อย 1 เมตร ภายในห้องเรียนไม่เกิน 10-20 คน โรงเรียนบ้านหนองบ่อ ขอขอบพระคุณค่ะ